ข่าวด่วนมาอีกแล้วครับทุกคน ล่าสุดนะครับวันนี้บอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงและอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเขาได้ไปซ่อมเสียงไปใส่เสียงเพิ่มเติม ในเพลงนึ่งข้าวให้พ่อแหน่นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าถ้าผลงานไม่เป๊ะเนี่ยบอสโจไม่ส่งออกไม่ส่งสู่สายตาประชาชนแน่นอนนะครับและวันนี้เนี่ยบอสโจและอุ๋งอิ๋งเนี่ยเขายังได้ไปถ่าย TikTok นะโซโล่เพลงให้ทุกคนได้ฟังกันด้วยนะครับที่ห้องอัดเสียงนั่นเองนะครับถือว่าเป็นพ่อลูกที่น่ารักมากๆเลยสำหรับใครที่ติดตามนะครับการถ่ายทำ เอ็ม วี เพลงนี้นะครับก็คือเขาได้ถ่ายทำกันไปแล้วนะครับวันนั้นมาถ่ายที่จังหวัดนครราชสีมานั่นเองนะครับและเพลงนี้นะครับยังมีโอ้โหเด็กๆเยอะแยะมากมายเลยที่ได้ร่วมแสดง เอ็ม วี ด้วยแม้กระทั่งน้องลำเพลินนะครับน้องลำเพลินเนี่ยยังได้เล่น เอ็ม วี ด้วยนะครับเรียกได้ว่าฉายแววตั้งแต่เด็กเลยนะครับฉายแววความเป็นนักแสดงความเป็นนางเอกหมอลำเนี่ยตั้งแต่เด็กเลยนะครับสำหรับน้องลำเพลินลูกสาวพ่อโจนะครับถือได้ว่าน่ารักมากๆเลยนะครับนะสำหรับเพลงนี้นะครับวันนั้นอุ๋งอิ๋งได้ ร้องท่อนรำนะครับให้อุ้มได้ฟังแล้วนิดหน่อยนะครับทุกคนคือน้องก็ไม่อยากเปิดเผยมากนะครับเป็นเป็นท่อนรำแบบว่าเป็นโซโล่รำอ่ะทุกคนเป็นน้องร้องแบบ เพราะมากๆเลยอุ้มอยากให้ทุกคนติดตามมากและเพลงนี้นะครับเขาจะปล่อยในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้นะครับทุกคน เก้าโมงนั่นเองและช่องพี่อุ้มข่าวกระแสมีหรอนะครับจะไม่พลาดจะพลาดในการ recap นะครับเราก็ต้องมา recap เอ็ม วี recap เพลงต่างๆ recap เนื้อเพลงต่างๆนะครับและท่อนฮุกที่ปล่อยออกมาคือแค่นี้ก็ติดหูแล้วนะครับวันนั้นบอสโจร้องให้ฟังก็คือแบบอยากเต้นแล้วนะครับอุ้มเชื่อว่ารถแห่หมอลำนะครับเอาไปร้องแน่นอนนะครับสำหรับเพลงนี้มันเป็นเพลงผู้หญิงผู้ชายเนาะที่ร้องพ่อลูกนะครับแล้วเป็นสะท้อนสังคมในยุคนี้นะครับพ่ออ่าพ่อเนี่ยใช้ไปหุงข้าวหุงข้าวนึ่งข้าวแล้วลูกเนี่ยนั่งเล่น TikTok อยู่นั่นเองนะครับทุกคนก็คือแบบมันเข้ากับสมัยแล้วก็ยุคในปัจจุบันนี้มากเลยนะครับและทีมงานถ่ายทำ เอ็ม วี ก็เป็นน้ำเพชรสตูดิโออีกเช่นเคยไม่ต้องห่วงเรื่องภาพสวยเรื่องบรรยากาศต่างๆเนี่ยนะครับอุ้มว่าน้ำเพชรสตูดิโอเนี่ยคือเอาอยู่แน่นอนนะครับสำหรับในเรื่องของ เอ็ม วี นะครับก็รอติดตามนะครับสำหรับเพลงนี้ก็คืออยากฟังแล้วอ่ะยี่สิบแปด และวันที่ ยี่สิบแปด ใช่ไหมครับเขามีการเปิดตัวโชว์ใหม่ของน้องอ๋อมแอมเพชรบ้านแพงด้วยนะครับเราก็ต้องรอไปติดตามกันสำหรับใครที่ไม่ได้ไปเนี่ยอาจจะซื้อบัตรในกลุ่มปิดนะครับเหมือนพี่อุ้มพี่อุ้มก็ซื้อบัตรแล้วนะตอนนี้นะครับซื้อบัตรเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปรอชมโชว์น้องน้องอ๋อมแอมแล้วก็อุ๋งอิงด้วยเลยนะครับเพราะว่าวันนี้เพราะว่าวันที่ ยี่สิบแปดเนี่ยเขาปล่อยเพลงใหม่ใช่ไหมคิดว่าบอสโจกับอุ๋งอิงเนี่ยต้องร้องบนเวทีแน่นอนทุกคนเราก็อยากฟังแบบ พ่อลูกร้องแบบสดๆนะครับโอเคนะครับก่อนจากไปคลิปนี้นะครับอุ้มก็ฝากทุกคนนะกดไลค์กดแชร์ฝากคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิงและก็บอสโจได้ในคลิปนี้นะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย